สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมารีวิวซื้อ follower Instagram อีกแล้วค่ะ พูดว่าอีกแล้วก็คือที่เคยทำรีวิวเอาไว้เนาะเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นี้อีกรอบหนึ่งก็คือจะมาซื้อ follower IG อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับข้อดีข้อเสียนั้นจะไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าเคยพูดไปวิดีโอก่อนหน้านี้ และจะไม่ทำให้คลิปนี้ยาวนะคะ ก็คือว่าทับทิมอะสมัคร IG อันใหม่เอาไว้ เพราะจะเอาไว้ใช้ทำโปรไฟล์นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยด้วยความมันเป็น IG ใหม่ แล้วก็เราจะเอาไว้แบบขายของหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ผู้ติดตามของเรามันเป็นศูนย์ เพราะเวลาแบบมีคนเปิดเข้ามาดูแล้วพอผู้ติดตามเป็นศูนย์มันก็จะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะซื้อ follower IG ประมาณจำนวนหนึ่งเนาะไม่เยอะนะคะ จริงๆผู้ให้บริการพวกซื้อขายอะไรพวกนี้คือมีเยอะมากนะคะ ทุกคนสามารถ search ใน Google ได้ แต่ว่าทับทิมไปเจอเว็บไซต์อันหนึ่งซึ่งเป็นเว็บของคนไทย ก็คือทับทิมคุยกับแอดมินเขาแล้วนะคะ ก็คือแอดมินเป็นคนไทยก็ถามตอบอะไรได้ปกติเนาะ เพราะฉะนั้นทับทิมก็เลยจะมาซื้อจากเว็บนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง process เป็นยังไงดีหรือไม่ดียังไงนะคะ อันนี้เป็น IG ของทับทิมนะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดมาประมาณ 2-3 วันก่อนเนาะ โพสต์ได้ 3 รูปเท่านั้นนะคะ follower ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นั่นเอง เดี๋ยวทับทิมจะมาซื้อ follower ให้กับ ID อันนี้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่ที่พูดถึงนะคะ ชื่อว่า fastbus.store นะคะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเว็บไซต์ก็จะน่ารักแบบนี้เนาะ เป็นภาษาไทยนะคะ ก็ประมาณนี้ จริงๆเขามีให้บริการหลายอย่างนะ ดูสิ ตรงนี้นะคะ เขามีให้บริการ Instagram TikTok Facebook Twitter Shopee แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทับทิมจะซื้อแค่ยอด Instagram นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปิดอย่างอื่นให้ดูก่อนละกันอะไหนดู YouTube สิ ดู YouTube ได้ด้วยอะสำหรับ TikTok ก็ประมาณนี้เนาะ สามารถซื้อผู้ติดตามได้ ซื้อยอดไลค์ได้ ซื้อยอดวิวได้ประมาณนี้นะคะ โอ้ ราคาก็ไม่แพงนะเนี่ยสำหรับ YouTube นะคะ YouTube ก็มีหลายแพ็กเกจนะ ซื้อยอดวิว ยอดไลค์ ยอดซับ ยอดวิว Short คนไทย ยอดวิวคนไทย อ่ะ น่าสนใจ ทีนี้ทับทิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสมมติถ้าเราซื้อยอดวิว แต่คิดว่าน่าจะได้แบบตัวเลขยอดวิวนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะช่วยให้ จำนวนชั่วโมงการชมเพิ่มขึ้นที่จะช่วยให้เราผ่านแบบกฎการสร้างรายได้ได้นะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไป ซื้อ follower Instagram กันนะคะ สำหรับแพลตฟอร์ม Instagram นะคะ ก็จะมีซื้อผู้ติดตามที่ 50 ผู้ติดตาม 19 บาทเท่านั้น 100 500 ผู้ติดตาม ก็มีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะ ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ โอเค มีอะไรอีกไหม มีซื้อยอดไลค์ด้วย ก็คือเวลาเราโพสต์ไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ยอดไลค์ด้วยนะคะ โอเค มียอดวิว ยอดวิวนี้ก็จะสำหรับรีวิวใช่ไหม มี auto like ด้วยนะคะ ต่อ auto like ก็จะเป็นปั๊มไลค์อัตโนมัติรายเดือน ก็คือพอโพสต์ปุ๊บมันก็จะปั๊มให้เราทันที โอ้ มีคอมเมนต์ด้วย โอเค แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อแค่ผู้ติดตามก่อนเนาะ เอาอันนี้แล้วกัน ประมาณนี้ 2,000 ผู้ติดตามนะคะ ดำเนินการทันทีไม่ต้องใช้รหัสผ่านบริการ 24 ชั่วโมงรวดเร็วและปลอดภัย อ่ะ ซื้อเลย จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ลิงก์ Instagram ของเราเนาะ ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะ ไม่ใช่แบบส่วนตัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวทับทิมให้ดู Instagram ของทับทิมตอนนี้ก่อนนะคะ เปิดเว็บให้ดูเลยเนาะ ลิงก์ URL Instagram คือนี้นะคะ instagram.com/ แล้วก็เป็นชื่อ username ของเรานั่นเอง tabby.art นะคะพิมก็ copy ไปเลย ก็มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกหยิบใส่ตะกร้า รหัสส่วนลดเราไม่มี ต้องใช้อีเมลเพื่อติดตามคำสั่งซื้อของคุณ ก็คืออารมณ์แบบว่า จะให้ส่งอีเมลไปไหมใช่ไหม ไม่ต้องก็ได้มั้งคลิกเช็คเอาท์ได้เลยปะอ๋อ ต้องใส่อีเมลด้วย ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บคลิกเช็คเอาท์นะคะ จากนั้นก็จะเป็น QR code ให้เราจ่ายเงินนะคะ ก็ง่ายดีนะเนี่ย ทับทิมจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เปลี่ยนหน้าตาให้เรียบร้อย ทีนี้ยังไงต่อ เราไปดู Instagram แล้วกันค่ะ ตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่งนะคะ ขอ refresh ก่อนหนึ่งรอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวจับเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะ
เอาละค่ะทุกคนมารีวิวการซื้อ follower ใน Instagram กันนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ follower เท่าไหร่เนาะ ก็คือทับทิมกดซื้อจำนวนผู้ติดตามไป 2,000 คนนะคะ ซื้อตอนประมาณบ่ายสามครึ่งใช่ไหม ตอนนั้นน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มที่เมืองไทย ซึ่งทับทิมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรแอดมินเขาไปนะ ก็คือกดซื้อแล้วทับทิมก็ปิดเลย ก็คือทับทิมออกไปทำธุระข้างนอก แล้วประมาณ6โมงเย็นนะคะ6โมงเย็นคือประมาณตีหนึ่งของไทย คือก็เริ่มมี follower เข้ามา รอประมาณ 3 ชั่วโมงอะตอนแรกก็นึกว่ามันจะแบบเริ่มทำทันทีเข้าทันทีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าพิมพ์รอประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ6โมงเย็นอะมือถือก็เริ่มสั่นนะคะ มีคนติดตามกดเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ2ทุ่มนะคะพิมก็เพิ่งมีเวลามาเปิดมือถือดูเนาะว่าแบบจำนวนผู้ติดตามเราอะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ เรากดไป 2,000 ใช่ไหม ตอน2ทุ่มอะค่ะ มันมีแค่ 1,866 เท่านั้นนะคะ คือไม่รู้ว่ามันเข้ามาถึง 2,000 แล้วจำนวนมันลดลงหรือเปล่านะ คือยังไม่เห็นยอด 2,000 แต่คิดว่าเขาก็น่าจะอัดเข้ามาให้ได้แบบ 2,000 แล้วแหละ แล้วยอดมันก็น่าจะลดลงตามที่ประสบการณ์ที่เคยซื้อมา มันก็จะลดลงเป็นเรื่องปกติ เขียนปะ ถ้าพิมพ์ก็เนี่ย refresh ไปปุ๊บ มันก็จำนวนลดลงไปคนหนึ่งแล้วเห็นไหม ทีนี้เรามาดูกันว่า follower เรามีเป็นใครบ้างนะคะ ก็ดูดีนะ ดูเป็นแบบ เหมือนคนจริงๆ กดเข้าไปดู มีรูปด้วยเห็นไหม ก็ดูเหมือนเป็นคนทั่วไปนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ดูดีเลยแหละ แต่ติดตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันนะคะ ถ้าพิมสังเกตว่าทุกคนที่เปิดเข้าไปดูอะ มีรูปที่โพสต์ทั้งหมด 16 รูปเหมือนกัน คือทุกคนอาจจะโพสต์แค่ 16 รูปเห็นปะ แล้วก็ follower นี่นิดหน่อย ส่วน following คือผู้ติดตามเขาอาจจะแบบกดติดตามเป็น account สำหรับเอาไว้ติดตาม แบบแอคหลุมแบบนี้โดยเฉพาะ แล้วก็พอกดเข้าไปดูในรูปที่เขาโพสต์อะ จะเห็นว่ามันเป็นแบบวันที่ 31 ตุลาทั้งหมดเลย ดูดิ 31 30 ตุลาปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคือไม่ได้มี interaction อะไรอย่างอื่นเลย ไม่มีใครมากดไลค์อะไรให้เขาเลย เป็นแค่แบบโพสต์เฉยๆ เห็นไหม ก็คือจะบอกว่ามันเป็นคนจริงๆ มันก็ไม่น่าจะตรงตามนั้นสักเท่าไหร่ <laughs> น่าจะเป็นแอคหลุมนั่นแหละที่เขาแบบพยายามมากที่จะทำให้มันดูเนียนอะเห็นปะทุกคนจะแบบ โพสต์แค่ 16 รูป แล้วก็โพสต์ประมาณวันเดียวกัน 30 31 October อะไรอย่างงี้ มาดูอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะคะ น่าจะประมาณเกือบๆ 24 ชั่วโมง ทับทิมตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ 23 ชั่วโมง ก็ยอดก็คือ 1,796 คนนะคะ มา refresh ประมาณนี้ 1,796 คน มันไม่ลงแล้วแหละ มันยอดนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ แต่คือพิมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดทับทิมโพสต์รูปไปอย่างเงี้ย คือมันจะมีคนติดตามแบบหายไปหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่าไม่น่าหายไปไหน เพราะว่ามันเป็น account ที่แบบไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรอยู่แล้วนะคะ คิดว่าไม่น่าหายไปยอดนี้ก็น่าจะยังอยู่ประมาณนี้ หลังจากนี้เนี่ยค่ะพิมก็เดี๋ยวจะไปกดติดตามคนที่เป็น account แบบคนจริงๆ เพื่อที่จะมี interaction กับเขา เผื่อเขาจะมากดติดตามเรากลับบ้างเนาะ และสำหรับการซื้อ IG follower ในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจ เพราะว่ากดซื้อ 2,000 ได้มา 1,700 ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองกดสั่งซื้อ พวก follower IG Facebook Instagram TikTok อะไรเงี้ย แล้วก็ลองกดเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรลองทักไปถามแอดมินเขาได้เลย แอดมินเป็นคนไทยนะคะ ตอบคำถามค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว แล้วคิดว่าถ้าสมมติว่าเราจะกดซื้อ ถ้าที่อาจจะแนะนำให้ลองทักไปถามเขาก่อนว่าเอ้ยมันจะได้เลยไหม คือสำหรับใครที่ค่อนข้างรีบที่แบบจ่ายเงินปุ๊บแล้วอยากได้เลยอะไรแบบนี้นะ แต่ของพี่ไม่รีบไงก็เลยไม่ได้ซีเรียส โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครอยากให้พิมพ์รีวิวอะไรอย่างอื่นก็ลองทักมาบอกได้นะคะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย